ต่อยอดจากยาหม่องที่มีสีเหมือนสายรุ้งในมืออาจารย์ละไมนะครับ วันนี้ครับ PobDC จะพาไปเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชน มาดูของแปลกของหายากและของที่ไม่เคยเห็นหลากหลายนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นทางจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์กันเลยครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เป็นฤดูฝนมันก็จะรกนิดนึง
อันนี้ครับนี่นี่แอบมาดูถึงที่เลยนะครับสวนสมุนไพรคุณ คุณแม่เริ่มนะสองร้อยต้นเหรอครับโอ้โหโอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตเด้อป้ากระดังงา
เคล็ดลับในการทำวิสาหกิจชุมชนให้สำเร็จนะครับ หลายคนยังไม่รู้ครับ ข้อแรกข้อหนึ่งเลยที่สำคัญคืออะไร มาฟังกันเลยครับ
อาจารย์ละไมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ อยากทราบเคล็ดลับในการทำวิสาหกิจชุมชนหน่อยครับผม
เคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้วิสาหกิจชุมชนได้เปรียบนะคะ เริ่มต้นได้ง่าย รวดเร็ว ประหยัด คู่แข่งตามกันได้ยาก ก็คือการใช้ทรัพยากรชุมชนในท้องถิ่นของเรานั่นเอง หรือใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
มาชมของจริงในท้องถิ่นกันเลยนะครับ
อ่า อันนี้ขนาดอยู่ที่หน้าบ้านคุณแม่เริ่มนะครับ อันนี้คืออะไรจ๊ะแม่
อันนี้เสลดพังพรตัวเมียค่ะ
เสลดทางพรตัวเมียนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แก้พวกพิษเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่เขาเอ่อพวกลืมพวกแก้คันแมลงกัดต่อยพวกนี้จะใช้ได้
พวกพิษ อ่านี่ครับของแท้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกสองต้นคุณแม่ตามมาเลยครับ
อันนี้เป็นใบด่างค่ะ
ใบหน้านี้แก้อะไรครับแม่
ใบด่างในแก้ปวดค่ะ แล้วก็อ่าอยู่ไฟขับน้ำข้าวปลาค่ะ
สมัยก่อนเขาบอกว่าไล่ผีด้วยแม่นแม่นบอ
ไม่ได้ไล่หรอกค่ะ เพราะ
ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยวค่ะปวดเมื่อยตามร่างกาย
นี่อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้บ้านเราเขาเรียกว่าว่านชน หรือว่าใบพะพึงค่ะ
ว่านชนหรือใบพับพลึงนะจ๊ะ
ค่ะ เป็นคนที่ที่เราตกรถอะไรเงี้ย เรา
โอ
บาดเจ็บสาหัสอย่างเงี้ยเราก็เอาตัวเนี้ยค่ะ
้
ไปเผาไฟแล้วก็มาประคบ
ประคบเลยครับนี่แหละเนาะพับพลึงเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ เราก็เลยเอาไปเข้ายาเป็นลูกประคบ
ต้นใบใหญ่มากต้นใหญ่มากแม่อู้ต้นใหญ่มาก
ค่ะ
เล็กๆอะไรบอกได้ไหมเนี่ยซ่อนๆอยู่นะอู้เยอะแยะเลย
อันนี้เป็น
แอบดู
ตัวนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรกระชายค่ะ
กระชายเนาะ
แล้วก็ตัวนั้นเป็นขมิ้นเนี่ยเป็นไพดำค่ะ
นี่แหละแม่ไผ่ดำอ่าไผ่ดำนะครับโอเคคุณแม่มีกลุ่มกี่คนนะครับทั้งหมดได้เลยได้เลยจ้ะ
ค่ะค่ะตัวนั้นไพดำ ค่ะ ถ้าถ้าจดวิถ้าจดวิสาหกิจก็จะมีประมาณสิบเจ็ดคน แต่ถ้าเข้าร่วมเรื่อยๆนี้ก็ห้าสิบคนค่ะ
โอ้คืออาจจะแท้เจ็ดคนเนาะตามรายชื่อทางการเนาะแต่ถ้าเอาเข้าร่วมด้วยนี่ห้าสิบคนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามีคนสมัครมาเรื่อยๆ
อยู่
เพราะว่าถ้าใครอยากจะขายอ่าสินค้าให้เราต้องเป็นสมาชิกค่ะ
ถึงจะขายได้นะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ก็
ใช่ไหมใช่ไหมขวามือไหม
ใช่ค่ะ แต่ก็รกหน่อย
โอ้นี่ขนาดรกนะครับ เนี่ย เริ่มเห็นแล้วคุณแม่ <laughs> คักขนาดเลยครับ
รกหน่อยเพราะว่ามันเป็นฤดูฝน
หน้าฝนเนาะธรรมดาสวนผมยิ่งรกกว่านี้แม่เข้ามาได้หรอก
เป็นฤ ฤดูฝนมันก็จะรกนิดหนึ่ง
อันนี้ครับนี่นี่แอบมาดูถึงที่เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ต้นอะไรครับใกล้ๆแม่นี่
อันนี้ขมิ้นค่ะ
ขมิ้นนะครับขมิ้นอะไรขมิ้นชันหรือว่าขมิ้น
ค่ะ ตัวนี้เป็น อันนี้เป็นขมิ้นขมิ้นชันค่ะ
อ้อย มิ้นชันนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นไผ่
นี่คือพระเอกเนาะไพรเนาะใช้ได้หลายยา
ค่ะไผ่ค่ะ
นั่นพับพลึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีพับเดี๋ยวสักครู่นะพับพลึงด้วย โอเค
แล้วก็ปลูกผสมผสานเข้าไป
อ่า
ก็จะมีพวกขมิ้นขาวพวกเนี้ยค่ะ
อันนี้หน้าฝนนะครับธรรมชาติธรรมดากันเนาะกันเอง แล้วอินทรีย์ด้วยยิ่งหญ้ารกบาดนี้ นี่ไงแม่ใช่ไหมที่ผมถามแม่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ ค่ะ
นี่นี่เลยครับนี่หอมหอมนี่แม่นบอ
ดอกกระดังงาค่ะใช่ค่ะ
แม่นบออันนี้บอ เจอแล้วเจอแล้ว
แต่ว่ามันมันยังไม่ออกดอกเพิ่งไป
มีในกลุ่มช่วยปลูกด้วยไหมครับ มีในกลุ่มช่วยปลูกด้วยไหม
อันนี้ไม่ค่ะ เพราะว่า
แม่ก็ได้เยอะแท้ที่ต่างหน้าบ้านนะ
ค่ะ มันก็ได้เยอะเพราะว่ามันอยู่ทางโน้นเนี่ยค่ะ
อู้เยอะมากเลยอ๋อเยอะเยอะ
ประมาณสองร้อยต้นนะคะอาจารย์
กระดังงาแม่สองร้อยต้นเหรอครับโอ้โหโอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ป้ากระดังงา
นี่ค่ะ ดอกมันกำลังเต็มเลยค่ะ
โอ้สองร้อยต้นเราใช้ดอกเหลืองหรือดอกเขียวแม่
อันนี้มันยังมันยังดอกเล็กอยู่ค่ะ
อ่อนเนาะ อ๋อ
ถ้าถ้าน้ำถ้ามันแก่มันก็จะกลายเป็นสีเหลือง
ครับ
ค่ะ
โอ้กระดังงาสองร้อยต้นนะครับ ไม่ใครใครเคยเห็นบ้างกันนี่แล้วก็นี่แม่ดูนี่เดี๋ยวขออนุญาตเด้อนี่อินทรีย์แท้เด้อพี่น้องนี่อินทรีย์แท้ดู
ค่ะใช่ค่ะ แล้ว
ขวยไส้เดือนคอนโดไส้เดือน
ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นซีไส้เดือนมันจะไม่ขึ้น
มันจะไม่อย่างนี้แม่เนาะ
ค่ะ
นี่นี่เห็นดอกเหลืองๆแล้วแม่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะ
นี่นะคะ
อ้าวอันนี้คือหญ้าแต่เป็นสมุนไพรชื่อว่า
ค่ะแต่ที่จริงแล้วไอ้นี่เขาเรียกว่าหญ้าดอกขาว
คือ หญ้าดอกขาวเลยแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้เหรอครับดอกขาวและไอ้ม่วงๆล่ะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ไอ้พวกนี้อันนี้เป็นหญ้าอันนี้ แต่ว่ามันต่างกันเหมือน ทุกคนน่ะ เข้าใจว่าหญ้าดอกขาวนะมันจะเป็นแบบ
อันนี้เหรอไม่ใช่บ่
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เนาะม่วงๆนี่ไม่ใช่ดอกขาวเนาะ
ไม่ใช่ดอกขาวต้องเป็น
ดอกขาวคืออันนี้เนาะ
ต้องเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อที่
แต่ดอกขาว
โอเค
ที่เขาไปเข้ายา
อันนี้ อันนี้คืออะไรครับแม่เอาเยอะเลย
อันนี้ต้นกระดูกไก่ดำค่ะ
นี่กระดูกกระดำนะครับ
อันนี้คือเอามาเป็นยาแก้ปวดชนิดหนึ่งค่ะ
แก้ปวด
มันจะมันเทียบเท่ากับยาแก้ปวดเลยค่ะ
นี่อันนี้รู้จักทั่วโลกนะกระดูกกระดำเนี่ยครับผมที่ที่สวนมีอยู่นะก็เคยปลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ เอาปลูกลงไป
ขายดี โอ้เยอะเลยครับ
ค่ะตัวนี้ค่ะ เป็นสินค้าขายดีที่สุดค่ะ
ขายดี แม่ทำเป็นเป็นยานวดหรือเป็นสเปรย์ครับ
อ่าเป็นแบบสเปรย์ค่ะ
สเปรย์เนาะอ่า
แต่ว่าพอดี
หมดเกลี้ยง
ค่ะหมดค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะชื่อเล่นก็ได้จ้ะ
ทัศนาจุลนีค่ะ เริ่มค่ะ
แม่เริ่มเนาะ
จ้ะ
คุณแม่ครับที่นี่กลุ่มอะไรจ๊ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพและการตลาดที่บ้านคำข่าค่ะ
บ้านคำข่า
ค่ะ
ตำบลไร่เนาะ
ตำบลไร่ค่ะ
อำเภอพรรณานิคมสกลนครนะครับ
ค่ะ
มีทั้งที่เสร็จแล้วแล้วก็ที่เป็นต้นทางเนาะอันนี้แม่ช่วยบอกหน่อยมีอะไรบ้างจ๊ะคร่าวๆนะครับเนาะบางส่วนบางส่วน
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวนี้เป็นบ้านนาคำค่ะ
ว่านนาคำ
บ้านนางคำ
นางคำนะครับอ๋อ
ค่ะ อันนี้บ้านนางคำแห้งเพื่อที่จะไปทำสครับค่ะ
สครับเนาะอะต่อเลยครับผม
ค่ะ แล้วก็อันนี้เอ่อใบเขาเรียกว่าบ้านเราเรียกว่าว่านชนหรือว่าใบพะเพิงค่ะ
ใบพลับพลึง อ๋อซอยแล้วก็หะแห้งแม่เนาะ
ค่ะเอาไว้ ค่ะ แล้วตัวนี้ก็เป็น
ครับผมต่อเลยครับ
อันนี้เป็นเขาเอ็นอ่อนค่ะ
เถาเอ็นอ่อนเป็นผงอย่างงี้เลย
ค่ะ
เถาเถาหรือใบจ๊ะอันนี้
เขาเป็นอ่อน ใบเขาเอ็นอ่อนค่ะ
อ๋อใบเอ็นอ่อนนะครับ
ค่ะเป็นเป็นใบของมัน
อ่า ได้แล้ว
แล้วก็
อันนี้ล่ะ นิดหนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
เอ็นอ่อนเนาะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็จะมี
อุ๊ยหอม หอมมาก ๆเลย
อ่า
<laughs> อันนี้อะไรครับ
ก็จะมีใบหนาดค่ะ
ใบหนาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ใบหนาดแห้ง แล้วนี่ก็เป็นเสลดปังพร
ตัวผู้ตัวเมียจ๊ะอันนี้
อันนี้จะเป็นตัวเมียค่ะ
ตัวเมียไม่มีหนามนะเห็นหน้าบ้านนะเมื่อกี้
ค่ะไม่มีหนามใช่ค่ะ
อา
แล้วก็นี่อ่ะอันนี้คือ เขาเรียกว่าใบกระท่อม
ใบกระท่อมก็มีใช่อ๋ออันนี้ของแท้
ค่ะใบกระท่อมก็เข้ายาค่ะ
เข้ายาเนาะ แล้วไอ้ขาว
ค่ะ
ๆ นี่คืออะไรหอม ๆ นี่
อันนี้เกลือค่ะ
เกลือ อ๋อ นึกว่าขอกลิ่นหอม มันหอม ๆ แต่หอมสมุนไพรนะเนี่ย
ค่ะสมุนไพรค่ะ
นิดหนึ่งแม่ โอ้ เยอะแยะเลยขอหน่อยครับ
ค่ะ
อา
อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็เป็นขมิ้นค่ะ
ขมิ้นเนาะ
ค่ะขมิ้นแห้ง
แล้วอันนี้ใหญ่ ๆ ใบเหมือนใบหรืออะไรครับ?
อันนี้อ่าใบใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดเราก็ทำเป็นสมุนไพรได้นะครับ
ค่ะ ข้าวสมุนไพรเข้าเข้าลูกประคบค่ะ
ตัวนี้ล่ะครับแม่ อันนี้
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าตะไคร้หอม
เนี่ยแสดงว่าตะไคร้หอมมะกรูด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อะไรนะ
อ่า
ขมิ้น โอ้โฮ สีสันสวยงามอาหารคุณแม่นี่คืออะไรครับ
ค่ะ
อันนี้ขออุดหนุนเลย
ยาหม่องค่ะ
อันนี้มีอะไรบ้างครับแม่?
อันนี้จะเป็นพวกว่านโซนว่านชนใบพะพึง แล้วก็ขมิ้นไพรแล้วก็มีอ่าปีกระดำผสมเข้าไปด้วยค่ะ
อ๋อแสดงว่าเน้นแก้ปวดเมื่อยเลยนะเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าขวดเท่าไรครับราคา
อันนี้ขวดละแปดสิบบาท
80 บาท อุ๊ยราคาดีเลย
ค่ะ
เดี๋ยวอุดหนุนเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ซื้อจริงนะ
ค่ะ
อา
มันมีเขาเอ็นอ่อนด้วยพวกนี้ค่ะ
โอ้แสดงว่านี่คือรวมของแก้ปวดเมื่อยเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะสมุนไพรประมาณสิบสามหรือสิบสี่
นะครับอัน
อย่าง
อันเล็ก ๆ นี่ล่ะจ๊ะ เล็ก ๆนี่
อันนี้คือเป็นน้ำมันไพรค่ะ
น้ำมันไพล เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวอ่า
ค่ะ
นี่ นี่คือของที่ทำเองกับชุมชนเลยนะครับ นี่คือเน้นว่าเป็นของที่
ค่ะ
อ่า จากสมุนไพรเก็บ เก็บใน ในไร่ในสวนเราแม่เนาะ อันนี้คืออย่างอันนี้แต่
ใช่ค่ะ อันนี้ยาดมสมุนไพรค่ะ
อ๋อ อย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้เท่าไรจ๊ะ?
อันนี้ อันนี้ก็สามสิบบาทค่ะ
อาเอามี 1 ขวดนี่แหละ อุดหนุนเลย
ของนี่
ของเล่นเนาะ อ๋อเล่นอ้าว
เออไว้ไล่ยุง
อ๋อ ไล่ จริงเหรอ ไล่ยุงจริง ๆ เหรอจ๊ะ
ค่ะ
อ้าว ไล่ยุงได้เปล่านี่?
ไอไปเผาไล่ยุงจ้ะ
อ๋อ เผาเฉย ๆ เนาะได้
ค่ะ
ได้อะไรบ้างจ๊ะ ทั้งพวกใบนี้เนาะ มะกรูด ส้มโอเอ๊ย
ค่ะ
ใบมะกรูด มะนาว ส้มโอ ส้มเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่แม่
ค่ะ
อ๋อ ไล่ยุงเนาะครับเนาะอ๋อ
ค่ะ
ถึงว่าทำอะไร และ และอันนี้คืออะไรจ๊ะ ดอกกระดังงานี่ใช้ทำอะไรจ๊ะแม่?
อันนี้ไปทำยาค่ะ พวกยาบำรุงหัวใจ
ยาอะไรเอ่ย อุ๊ย หอมมาก
ส่งบริษัทค่ะ
เหรอจ๊ะ อาอ้าว
ค่ะ
หอมมาก ๆ เลยนะครับแม่
ค่ะ
โอ้ ร เราได้มาจากไหนจ๊ะ?
ปลูกค่ะ
จริงเปล่า?
ต้องขอขอบคุณคุณแม่เริ่มและวิสาหกิจชุมชนเป็นอย่างสูงนะครับ สนใจติดต่อก็ทาง Facebook Fanpage เลยนะครับ ทัศนาสมุนไพรครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นชุมชน มาต่อยอดแปรรูปเป็นสมุนไพร นี่คือกลุ่มที่มีของดี น่าส่งเสริม น่าอุดหนุนเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ Subscribe ครับ สวัสดีครับ
PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน